ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP เก้าสิบหก ตอน หลวงปู่สวงปาฏิหาริย์หรือบังเอิญกันแน่ ในความเป็นจริงแล้ว ศาสนาพุทธจะเชื่อถือและยึดมั่นในกฎแห่งกรรม ผู้ใดทำกรรมดีก็จะได้รับผลดี หากผู้ใดทำกรรมชั่วก็จะได้รับผลแห่งกรรมหรือการกระทำนั้น แต่ด้วยปัจจัยหลายประการ ทำให้เหตุมหัศจรรย์หรือว่าปาฏิหาริย์ต่างๆ ผสมผสานเข้ากันกับพุทธศาสนาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังเช่นเรื่องราวของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อริยสงฆ์ผู้อยู่เหนือโลก ผู้ศรัทธาทุกคนล้วนคุ้นเคยเพราะว่าท่านมีสมญาว่า ผู้วิเศษแห่งภูตะแบงอีสานใต้ สุดยอดพลังจิตแกร่งกล้าด้วยอภิญญาญาณยิ่งนัก หลวงปู่สวง ท่านมีเรื่องราวที่เล่าขานกันมามากมาย ซึ่งแต่ละเรื่อง ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เหนือความคิด เหนือความคาดหมาย จนบางครั้งทำให้เราเกิดความสงสัยว่า ตกลงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นคือปาฏิหาริย์หรือความบังเอิญกันแน่ ดังเช่นเรื่องราวของชายหนุ่มผู้นี้ ที่เขาไม่ประสงค์ให้เอ่ยนาม ทางรายการเลยต้องขอสงวนชื่อไว้นะครับ เขามีอายุกำลังย่างเข้าสู่เลขสี่แล้ว ถือได้ว่าเป็นวัยกำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัว เขาแต่งงานแล้วและมีบุตรหนึ่งคน ทั้งคู่ช่วยกันประกอบธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจก็ถือว่าดีไปได้เรื่อยๆมีลูกค้าตลอดไม่เคยขาด จนกระทั่งราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทั้งคู่เริ่มมีปัญหาเรื่องเงิน เงินหมุนไม่ทัน ด้วยสภาพทางเศรษฐกิจ ทำให้ลูกค้าลดลงจากเดิม ทำให้รายได้ลดลงตามไปด้วย ขณะที่รายได้ลดลงแต่รายจ่ายไม่ได้ลดลงตามไปด้วย เนื่องด้วยเขามีหนี้อยู่กับสถาบันการเงินที่กู้ยืมเอามาลงทุนและก็ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถยนต์ ทำให้เดือนนั้นเขาหาเงินมาชำระหนี้ที่จะถึงกำหนดชำระในอีกสามวันข้างหน้าซึ่งเงินที่มีอยู่ในตอนนั้นไม่พอจ่าย เขากลุ้มใจมาก ไม่รู้จะหาเงินมาจากที่ไหนทัน แล้วจู่ๆเขาก็นึกขึ้นได้ว่า ยังมีลูกค้ารายหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัด ได้สั่งงานเขาไว้ ซึ่งเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพิ่งจะส่งมอบงานไปทางรถไฟเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี้เอง ตอนนี้ก็เหลือแต่รอลูกค้าจ่ายเงินเท่านั้น โดยปกติแล้วลูกค้ารายนี้ไม่เคยต้องทวงถาม แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวก จะโอนวันไหนก็ได้ เพราะว่าเป็นลูกค้าเก่าแก่ที่ติดต่อกันมานานมีเครดิตดีไม่เคยค้างชำระหรือว่าต้องทวงถามเลย จึงทำให้เขาเริ่มมีความหวังและก็เป็นความหวังเดียวที่เขาจะได้เงินในเวลาคับขันเช่นนี้ เพราะว่าเงินที่จะได้รับจากลูกค้ารายนี้ นอกจากจะชำระหนี้ได้หมดแล้ว ยังเหลือให้เขาได้เก็บเอาไว้ใช้สอยอีกด้วย เขาจึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้น แล้วตัดสินใจโทรศัพท์หาลูกค้ารายนี้ทันที เพื่อที่จะขอให้ลูกค้าโอนเงินค่าของที่สั่งทำไว้ภายในสองวันนี้ เมื่อเขากดโทรออก สัญญาณโทรศัพท์ก็ดังขึ้นแต่ไม่มีใครรับสาย เขารอจนสัญญาณโดนตัด เมื่อครั้งแรกโทรไปไม่มีคนรับสายเขาก็โทรใหม่อีก สามสี่ ครั้ง แต่ก็เป็นดังเช่นครั้งแรกคือมีสัญญาณแต่ไม่มีคนรับสายเขาคิดว่าลูกค้าอาจจะติดธุระ หรือไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เดี๋ยวคงจะโทรกลับ แต่รอแล้วรออีก ลูกค้ารายนี้ก็ยังไม่โทรกลับมา เขาเริ่มเป็นกังวลแล้ว ต่างกับตอนแรกที่เปลี่ยนไปด้วยความหวัง เขาจึงถามตัวเองขึ้นว่า เอาไงดี แต่ก็คิดอะไรไม่ออกว่าจะทำอย่างไรดี และแล้วจู่ๆใจเขาก็นึกถึงหลวงปู่สวงขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ เขาจึงเอามือล้วงเข้าไปในคอเสื้อ แล้วดึงสร้อยที่เขาห้อยเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นแรกออกมาแล้วยกขึ้นจบบนศีรษะ พร้อมทั้งหลับตาและตั้งจิตอธิษฐานว่า หลวงปู่หลวงปู่ ดลจิตดลใจให้เขาโอนเงินมาให้ผมหน่อย โทรศัพท์หาทั้งวัน ไม่ได้เรื่องไม่ได้ความ ถ้าเขาให้มาผมก็จะรอด หลังจากนั้นเขาก็ทำตนเป็นข้าวคอยปาฏิหาริย์จากฝน วันเวลาผ่านไปสองวันข้าวก็ยังคงเฝ้าคอยปาฏิหาริย์จากฝน แต่ฝนก็ยังไม่ตกลงมา จนล่วงเข้าสู่ช่วงบ่ายในวันสุดท้ายคือวันที่สาม ทุกอย่างก็ยังเงียบกริบ ไร้การติดต่อกลับมาจากลูกค้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่เสียงฟ้าร้อง เขาได้แต่พึมพำอยู่ในใจคนเดียวว่าเหลวเป๋ว ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง เขาดูสิ้นหวัง ทุกอย่างริบหรี่ลงทุกที และแล้ว ในเย็นวันนั้นเอง ปรากฏว่ามีลูกค้าอีกรายหนึ่งโผล่มาแบบไม่คาดฝัน ซึ่งเป็นลูกค้าเก่าแก่ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยกันนี่เอง ลูกค้ารายนี้ติดค้างชำระมานานมากๆจนเขาเองก็ลืมสนิทไปแล้ว ลูกค้ารายนี้ยื่นหน้าผ่านประตูรั้วเข้ามาแล้วก็ส่งยิ้มแป้นมาแต่ไกล ในตอนนั้น เขาไม่ได้นึกว่าลูกค้ารายนี้จะเอาเงินมาให้หรอกครับเพราะว่าค้างชำระมานานจนเขาลืมไปแล้ว เขาจึงถามลูกค้าว่า โอ้โหไปไงมาไงไม่ได้เจอกันตั้งนาน ลูกค้าได้ตอบว่า เผอิญผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเข้ามาดูอยู่บ้านพอดีเลยก็เอาเงินมาให้ เขาได้ยินลูกค้าตอบแบบนั้น เขาแทบไม่เชื่อหูตนเอง เขาดีใจจนน้ำตาไหล จะโดยบังเอิญหรือว่าจะโดยอะไรก็ตาม แต่เงินซึ่งลูกค้ารายนี้เอามาจ่ายให้นั้น มีจำนวนเท่ากับเงินที่เขามีความจำเป็นที่จะต้องไปจ่ายหนี้ ที่ถึงกำหนดชำระพอดีทุกบาททุกสตางค์ เรื่องนี้ทำให้ต้องฉุกคิด ถ้าหากว่าจำนวนเงินนั้น มากกว่าหรือน้อยกว่าก็แล้วไป อาจจะไม่คิดว่าเป็นอภินิหารประการใด นี่จึงทำให้แน่ใจได้ว่า เป็นฝีมือของหลวงปู่สวงอย่างไม่ต้องสงสัย อีกห้าหกวันต่อมา ลูกค้ารายที่เขารอให้ติดต่อกลับมา ก็ได้โทรติดต่อกลับมาตอนสายๆ ลูกค้าบอกเขาว่า โทษทีพี่ผมมีธุระด่วนไปต่างประเทศสหลายวันเพิ่งกลับมา เดี๋ยววันนี้บ่ายๆผมจะโอนตังค์ให้พี่นะ คราวนี้เหลือเงินเอาไว้ใช้อู้ฟู่เลยครับ ขอเพียงแต่ท่านมีความศรัทธาอะไรก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นได้เสมอ อิลิเมียอองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ